ประสบการณ์ครั้งแรกในเรื่องเกี่ยวกับเซ็ก
ชอบตอนที่มันเล้าโลมอะไรเงี้ยคางดังๆเนี้ยก็ใช่ครับเดี๋ยวแล้วก็มัน
ลองลองทำให้แม่ดูได้ไหม
<laughs> สองชั่วโมงครับผู้หญิงเสร็จสิบหกรอบ
โอ้แต่แล้วอยากเป็นผู้หญิงคนนั้นเลยข้างหลังร้านนมเหรอ
ไม่ครับข้างหลังรถ
เออ เฮ้ยเราน่าจะทางเดียวกันแล้วปก ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ใสมีคนอยู่บ่ ตามมา ตามมา อยู่ ไม่มีใครอยู่เลย ที่ไหนน้องปอก น้องปอก ไม่มีไอ้ได้ยินเสียงเปิดน้ำฝักบัวอยู่ มานี่ตามมา ไอ้ไอ้ไม่กล้า ดูได้เลยปะ เขินนะน้องปอก เอาเรานี่ก่อนเอาคุยก่อน ไอ้ผู้ชายโป๊อยู่เขินจังเลยออกมานี่ก่อนมามามาเดี๋ยวเราเอาออกมาคุยกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีฟองรอน้องปกกันนะคะเครื่องเดิน ไม่ต้องใช้มือไปตีเลยเครื่องตีให้นะคะ โอเคค่ะเราเจอตัวจริงน้องสุดหล่อของเราแล้วนะคะอยู่กับนี้แหละค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมปกณภพลวิรกุลนะครับ
อือหือจริงๆอยู่กรุงเทพป่ะ
อยู่หนองคายครับ
เป็นคนอีสานว่าวได้บอก
ใช่ ก็ดู
ดูแปลว่าอะไร
บ่อย
บ่อย <laughs> วันนี้ต้องมาโชว์ความเป็นตัวตนของน้องปกอายุน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่ตอนเนี้ย
อายุ ยี่สิบห้า ปีครับน้ำหนัก เจ็ดสิบ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง
ยาวยาวมากเอ้ยไม่ใช่สูงมากนะคะเอ่อท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะติดตามน้องปกเนี่ยติดตามเปิดวาร์ปได้ที่ไหน
อินสตาแกรมนะครับ อ่า P O K K N A P A P O N นะครับ Facebook ก็ตามชื่อผมเลยณภพลวิรกุลครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาถึงเราก็ต้องมาถามล้วงกันหน่อยจริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ของหนุ่มหล่อคนนี้เป็นยังไงล้วงอะล้วงอะล้วงเข้าไปเลยอะล้วงเข้าไปเลยอะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้ำร้อน หลอกใช่เหรอจริงๆแล้วบุคลิกนิสัยของเราเป็นยังไง
คนนิ่งๆครับก็อยู่กับเพื่อนก็เฮฮาบ้างครับ
แต่ที่พี่สัมผัสเนี่ยเหมือนกับแอบขี้อายนิดหน่อย
ขี้อายครับ
แล้วขี้เอาเลยปะ
ขี้เอาด้วย
ที่เอาที่เอา
<laughs> มาถอดเสื้อผ้าออกมาได้ไหมเนี่ย อยากทราบถึงประสบการณ์ครั้งแรกในเรื่องเกี่ยวกับเซ็กตอนอายุเท่าไหร่ดีกว่า
สิบแปดครับ
เริ่มช้านะ
ผมเป็นคนขี้อายครับเหมือนมีปมด้อยอะไรเงี้ยเพื่อนล้อว่าของเล็กครับของเล็กครับใช่ครับ
เป็นยังไงเอาเล่าเล่าเล่ามา
ครั้งแรกก็มีกับแฟนเลยนะครับ
แล้วมันเล็กอย่างที่เพื่อนล้อไหม
ไม่ครับ
สมมติว่ามีเลขห้าสอง ห้าสี่ ห้าหกชอบเลขอะไร
ห้าหกครับ
เฮ้ยไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วร้องว้านะไม่ได้นะ
จริงหกครับครับครับ
เนี่ยต้องสั่งในเน็ตเลยแหละไซส์หกสิบคำถามจากทางบ้านมาแล้วนะครับเวลานอนใส่ชุดอะไรใส่ชุดไหมใส่บ็อกเซอร์หรือว่าไม่ใส่เลยเลย
ใส่กางเกงในมีขาตัวเดียว
เฮ้ยเวลานอนจะใส่มันรัดทำไมวะงง
ผมสบาย
สบายนะคะที่คิด
แล้วก็แก้ผ้านอนไปเลย
จะพานอนไปเลยใช่ไหมอยู่ที่ว่านอนกับใครดีกว่า สุดท้ายคือสเปคสาวๆไหนที่ทำให้เห็นแล้วใจสั่นเลย
ผมชอบสาวลูกครึ่งอะครับ
แล้วอยู่หนองคายมีลูกครึ่งเหรอ
ไม่มีหากินข้างนอกเอาหากินข้างนอกเอา
หากินข้างนอกกว่า <laughs> ในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมีประสบการณ์อะไรเด็ดๆเผ็ดๆแซ่บมากแต่ว่าแม่ติดใจการเปิดซิงของเราเล่าให้แม่ฟังหน่อยเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิ
ครับ ก็มันเป็นอารมณ์แบบ puppy love เนี่ยแหละครับก่อนที่มีครั้งแรกมันก็ต้องแบบรู้ว่าเออมันต้องทำยังไงผมก็ดูจากหนังโป๊หนังอะไรเนี่ยแหละครับซ้อมเหลาครับ
อืม
<laughs> เออต้องใช้ท่าไหนท่าไหนอะไรเงี้ยแต่ก็ความรู้สึกมันก็ยังไม่เหมือนของจริงอะมันต้องคนจริงครับ
อ่า ต้องคนจริงๆแล้วเป็นไงพอเจอคนจริงๆแล้วเป็นไง
มันรู้สึกเดี๋ยวแล้วก็ผมชอบตอนที่มันเล้าโลมอะไรเงี้ยมันก็เลยเสร็จเร็วไปหน่อย
แต่ตัวของฝ่ายหญิงอะ
ไม่น่าเสร็จตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยว่าผู้หญิงเสร็จด้วยเหรอ
มันเป็นครั้งแรกเข้าใจแหละมีเรื่องไหนที่แบบว่าพีคที่สุดในชีวิตหรือเรื่องไหนที่ประทับใจมิรู้ลืมลองเล่าให้แม่ฟังดิ
ที่ประทับใจก็จะมีสองชั่วโมงครับผู้หญิงเสร็จสิบหกรอบ
ผู้หญิงเสร็จสิบหกรอบ
โอ้แต่แล้วอยากเป็นผู้หญิงคนนั้นจังเลย
จะดีเหรอครับ
<laughs> ได้ข่าวมาว่ามันมีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านนม
นัดกับแฟนครับไปกินร้านนมนี่แหละเสร็จแล้วก็จอดเสร็จปุ๊บก็โอเคก็ก่อนลงก็จุ๊บกันอะไรกันแล้วก็เกิดมีอารมณ์ครับ ไป <laughs> ข้างหลังไหม
ข้างหลังร้านนมเหรอ
ไม่ครับข้างหลังรถ
ข้างหลังรถ <laughs> ได้ซื้อนมหรือยัง
ยังครับยังไม่ได้กินเลย
อืมมันไม่ได้กินนมเลย
คือที่อายก็คือแบบว่ารถมันก็สั่นแล้วคนก็ออกจากร้านนม
ปกมึงไม่น่าอายตั้งแต่มึงเริ่มแต่ข้างหลังนั่นแหละ <laughs> ถ้าอยู่ในในห้องกันสองคนอย่างเงี้ยสิ่งไหนที่โลดโผนที่สุด
ไม่ครับก็ธรรมดาแค่แต่ว่าผมเป็นคนที่เหมือนโรคจิตนะพี่ชอบแบบว่าบีบคอตบหน้าชอบความเจ็บปวดอะไรอย่างงี้
เราเจ็บหรือเขาเจ็บ
เราเจ็บ
มึงไม่รู้ยังไงว่าเขาเจ็บเขาเขาเจ็บเขาจะชอบไหมปอเราเป็นแต่เขาอาจจะมีอารมณ์ร่วมด้วยใช่ไหม
เขาก็ยอมแล้วครับแต่ว่าปิดตา
ตบฉันเลย
ปิดตาว่าอมของอะไรเงี้ย
เฮ้ยเราน่าจะทางเดียวกันแล้วปก และสมมุติว่าครั้งแรกมันไม่พอหรอกเอาพูดกันตรงๆถูกไหมวัยเราอะไม่ใช่วัยเราอะวัยเราอะแก่กว่ามันเยอะวัยเธออย่างเงี้ยมันไม่ครั้งเดียวไม่พอหรอกถึงจะยี่สิบห้ายี่สิบหกก็เหอะมันก็ต้องมีอ่อนบ้างอะไรบ้างถูกไหม
ยอมรับเลยว่ามีจะมียายี่ห้ออะไรว่าผมกินอ่ะ
ไม่อย่างอย่างเธอต้องใช้แล้วเหรอ
ใช่ครับรอบประมาณรอบสามใช่
ขึ้นต้นได้อะไร
เอ็มอะครับเอ็ม
เอ็ม
มันเห็นแม่นี่ตัวนี้
อ๋อ ใช่ป่ะแต่มันก็กินได้ตลอดใช่ไหมมันเป็นยาบำรุงอะเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเราจะสร้างความประทับใจให้กับคู่ที่เราจะร่วมรักด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นเรื่องปกติป้าชิวๆหนุ่มๆถึงใช้ฉันก็ไม่ปฏิเสธหรอกว่าฉันใช้ซื้อที่ไหนวะ
ร้านสะดวกซื้อครับ
สาธิตวิธีการที่ถ้าเห็นของจริงอะทำยังไง
อะไรที่มาใหม่อ่ะไอ้ลิ้นสื่อวิญญาณอ่ะ
ไหนยังไง ลิ้นเวลาเราเวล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 าเราเลียมันก็ต้องมี step ของมันดิ เออ เออ ปกติลงลิ้นไหม
ลงครับ
ลงเฉพาะคนหรือลงแบบว่าลงสุ่ม
เราก็ดูกลิ่นก่อน
แล้วเวลา test กลิ่น test ยังไงอ่ะเล่ามา
มันจะมีบางคนถ้าเกิดมันมีกลิ่นก้มลงไปก็รู้เลยครับ
ไม่ใช่ว่าสมมติว่าจับจับจับอยู่แล้วก็เธอเธอเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปไม่ต้องเหรอฉันว่าอย่างเงี้ยพากันไปห้องน้ำล้าง
เขาล้างอาบน้ำมาแล้วไง
อาบแล้วไม่ <laughs> โอเควันนี้ก็ได้รู้เรื่องราวลึกประสบการณ์ลับของหนุ่มปกฝากอะไรกับแฟนๆหน่อย
ก็ฝากติดตามผลงานนะครับใน ไอ จี ใน Facebook ด้วยนะครับ
รายการประสบกามก็ต้องขอบคุณน้องปกมากๆนะครับมาร่วมสนุกมาร่วมพูดคุยกับเราแล้วขอบคุณมากครับครับนะครับวันนี้สนุกสนานล้วงลับล้วงลึกทุกซอกทุกมุมนะคะเป็นเรื่องราว
ครับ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 
Exclusive เทปต่อไปนะคะไม่รู้ว่าเราจะเอานายแบบคนไหนเน็ตไอดอลคนใดนะคะมาล้วงลับประสบการณ์แบบนี้นะคะก็รอติดตามนะเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ